เสียใจเหมือนกันนะ เพราะว่าเวลาเราดูประเทศไทย ranking ของ AEC ระดับภาษาอังกฤษก็ดูก็ไม่ค่อยดี
I want you to pick.
คงมาจากหลายสาเหตุแต่จากเท่าที่เห็นหลักๆเนี่ยมีระบบการเรียนที่สวนทางกับความเป็นจริง เอาอย่างง่ายๆ เราเป็นคนไทยเกิดมาในสังคมไทย ภาษาแรกที่ใช้เนี่ยก็เป็นภาษาไทย เราไม่เคยต้องท่องจำประมาณสักขวบ2ขวบอยู่เฉยก็พูดได้เฉยเลย ดังนั้นวิธีการเรียนทุกๆภาษาเนี่ยมันมีวิธีโดยธรรมชาติทำให้เราซึมซับแล้วก็ใช้ได้อย่างง่ายๆ แต่พอเรามาเรียนภาษาที่2เหมือนกับเราไปจำหลักการที่มันสวนทางกับความเป็นจริง อย่างเช่น เริ่มเขียนก่อน ต้องมาอ่านต้องมาท่อง แล้วก็บวกกับมีคนคอยประเมินตลอดเวลาเลยทำให้เรารู้สึกกลัวที่จะเริ่มใช้เริ่มฝึกฝน มันก็เลยเป็นตัวบล็อกที่ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถใช้ภาษาได้อีกต่อไป
คือจริงๆแล้วเวลาเรียนภาษานะผมเคยเรียนภาษาสเปน ผมเรียนภาษาไทย การเรียนภาษามันเป็นอะไรที่ส่วนมากนะ มันไม่สนุก เราเรียนภาษาเพราะเรามีเพนคือเราอยากพูดภาษา ผมก็เวลามาเมืองไทยผมก็อยากพูดภาษา อยู่ในสังคมไม่พูดไม่ได้ ฟังก็ไม่เข้าใจก็ไม่ได้
หลักสูตรภาษาในประเทศไทยตอนนี้ผมว่ามันยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ คือเหมือนเน้นแค่เรียนเพื่อให้สอบผ่านเฉยๆ แต่ว่าไม่สามารถเอานำไปใช้ได้จริงครับ ก็คืออยากให้เปลี่ยนตรงนี้ ไม่ใช่สอนแค่ grammar อยากให้เป็นอย่างเดียว แต่ต้องสอนให้พูดเป็นด้วยครับ
ที่เด็กไทยเรียนมา10กว่าปีแล้วยังพูดภาษาอังกฤษไม่ได้สำหรับตัวผมเนี่ยคิดว่าเป็นกับเราไม่ได้มีโอกาสที่จะได้ใช้ภาษาถึงบางโรงเรียนเนี่ยจะเอาเจ้าของภาษาเหมือนเด็กก็ยังไม่ได้ให้ความสนใจหรือว่ากระตือรือร้นที่จะพูดกับอาจารย์มากทำให้อาจจะยังไม่เกิดประสิทธิภาพในการเรียนตรงนี้
จะเห็นได้จากว่าตั้งแต่ประถมถึงมัธยมแบบมหาลัยค่ะ ส่วนใหญ่เราก็เรียนแต่เรื่องเดิมๆ ไม่ได้มีการเปลี่ยนไปมาก เด็กไทยส่วนใหญ่เขาก็ยังใช้ได้ไม่คล่องเหมือนเดิม ก็เลยคิดว่าควรจะมีการปรับในส่วนนี้
จะแก้ที่ระบบพุ่งจริงคนยาก แต่เอาที่ส่วนตัวของแต่ละบุคคลก่อน ลองคิดซะว่าปรับทัศนคติของเรา ว่าจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆทุกอย่างเนี่ยยากหมดแหละ ภาษาก็เป็นหนึ่งในทักษะหนึ่งที่ไม่ใช่ว่าเราทุกคน มีมาตั้งแต่เกิด เหมือนกับเวลาเราจะทำอะไรสักอย่าง จะตีเทนนิส จะว่ายน้ำก็ไม่มีใครเป็นมาตั้งแต่เกิด ทุกอย่างก็ผ่านการฝึกฝน ปรับทัศนคติเราก่อนว่า เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ก็ต้องเริ่มต้นด้วยความไม่เก่งก่อนแล้วถึงจะค่อยฝึกฝนไปเรื่อยๆค่อยเก่งได้ทำให้เรารู้สึกว่าเราเริ่มกล้าที่จะใช้เวลาในการฝึกฝนอะไรสักอย่างเนี่ยมันก็จะช่วยในการทำให้เรารู้สึกว่าไม่ต้องกลัวในการเริ่มทำอะไรใหม่ๆ
สังคมข้างนอกคือเรากลัวเราพูดผิดคนอื่นก็จะแบบเอ๊ะคนนี้พูดผิดก็เลยทำให้กดดันไม่กล้าพูดออกมา
เราพูดถูก 100% ผิด 100% ผมมองไม่สำคัญ เช่นผมพยายามพูดภาษาไทย ผมพูดได้ 100% ไหม ผมมองว่า ไม่ได้แน่นอน อยากพูดดีกว่านี้ไหมอยากดีกว่านี้ อย่างน้อยผมกล้า และก็การที่กล้ามันทำให้คนได้ practice การที่ได้ practice มันเป็นการที่จะได้ภาษา เวลาเรียนส่วนมากมันคน มันพูดถูกพูดผิดทำอะไรถูกทำอะไรผิดมองว่ามองถูกมองผิดไม่สำคัญสำคัญคือว่าพยายามแต่ถ้าเวลาคนอยู่ใน system ที่ถูกปิดไม่อยากผิดก็ไม่พูดดีกว่า
อยู่เมืองไทยแบบว่าไม่จำเป็นต้องพูดอังกฤษก็ได้เพราะว่าไม่ได้ไปไหน คือในโลกปัจจุบันมันเปิดกว้างมากขึ้น การค้าขายการที่ต่างชาติเข้ามา
การรับเข้างานถ้าใครมี skill ภาษาอังกฤษมากกว่าเนี่ยก็จะได้มีโอกาสมากกว่าคนที่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้
เพื่อเปิดโอกาสตัวเอง ถ้าเกิดอยากไปทำงานต่างประเทศถ้ามีภาษาพูดภาษาได้ก็จะได้โอกาสไปก่อนคนอื่น
คนต้องเห็นว่ามันมีประโยชน์ ไอ้ว่าภาษาอังกฤษมันมีประโยชน์ในสังคมนี้มากเรื่องงานเรื่องเที่ยวเรื่องสื่อสารไอ้ว่าตอนนี้ปี 2019 มันไอ้ว่าภาษาอังกฤษสำคัญไอ้ว่าคนไทยก็รู้แล้วถ้าคนไทยเห็นก็เดี๋ยวก็เรียนแล้วก็เมื่อเรียนใน environment ที่ดีเดี๋ยวก็ได้ผล